จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอจะนึกถึงวันดีๆที่เคย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสปอยละครเรื่องเริงริตานะครับใน EP ที่ 20 นะครับก็จะบอกว่าเนื้อหาในคลิปนี้นะครับผมเป็นการสปอยนะถ้าใครเนี่ยไม่ชอบนะครับผมก็สามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้ถ้าใครอยากจะรอดูละคร on air เลยนะครับแต่สำหรับคนที่อยากไปฟังสปอยก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นนะครับผมขอพูดย้อนไปใน EP ที่ 16 กันก่อนละกันว่าเขาเนี่ยได้ทิ้งท้ายเนื้อหาไว้อย่างไรกันบ้างนะครับเรื่องราวใน EP ที่ 16 นะครับผมเขาได้ทิ้งท้ายไว้ในตอนที่นวัดเนี่ยเข้ามาเตือนระวีนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ในครอบครัวของเขาที่เป็นอยู่ณตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเจนิสนะครับที่มีอาการแปลกไปเหมือนเธอเนี่ยใช้ยาอะไรบางอย่างเพราะเจนิสเนี่ยแสดงอาการแปลกๆนะครับผมจนการเพื่อนของเธอเนี่ยรู้สึกสงสัยทำให้นวัดเนี่ยต้องมาเตือนระวีนะครับว่าทั้งหมดเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือของริตาซึ่งระวีเนี่ยก็ไม่เชื่อนะครับผมไม่ยอมฟังที่วัดเนี่ยเตือนนะครับแล้วก็บอกว่าวัดเนี่ยกล่าวหาริตามากจนเกินไปแกไม่พูดเลยล่ะว่าริตาเนี่ยเป็นคนฆ่าครูสมพรด้วยทำให้วัดนะครับบอกว่านั่นก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยนะเพราะว่าถ้าครูสมพรเนี่ยมีญาติพี่น้องมากกว่านี้เขาต้องสืบหาสาเหตุการตายแต่นี่อะไรพอครูสมพรตายก็เร่งให้เผาแบบไม่ต้องรออะไรเลยมันดูแปลกๆซึ่งเขาไม่รู้เลยนะครับผมว่าขณะที่เขากำลังคุยกันอยู่นะครับริตาเนี่ยได้แอบติดตั้งแอปพลิเคชันนะที่สามารถดักฟังนะครับโทรศัพท์ของระวีได้ริตาเนี่ยได้ยินทั้งหมดนะครับผมที่ทั้งคู่เนี่ยคุยกันและเธอเนี่ยรู้สึกว่าเธอเนี่ยกำลังจะถูกเปิดโปงครับมีคนสงสัยเธอแล้วเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยแต่ทั้งหมดที่วัดพูดมาระวีไม่ได้เชื่อแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าเขาคิดว่าริตาเนี่ยเธอเป็นผู้หญิงที่เสียสละครับเธอยอมที่จะมามีอะไรกับระวียอมตั้งครรภ์ตั้ง9เดือนใครจะมายอมลำบากขนาดนั้นแถมยังยกลูกเนี่ยให้กับระวีด้วยนะครับเมื่อริตานะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ปลอดภัยและมีคนเนี่ยกำลังจะขุดคุยเรื่องของเธอนะครับเธอเนี่ยได้ติดต่อพ่อค้าขายปืนนะครับเพื่อที่จะซื้อปืนไว้ป้องกันตัวเองหรือเธอเนี่ยอาจจะใช้ฆ่าใครก็ได้ในยามที่เธอเนี่ยโกรธมากๆนะครับซึ่งเมื่อเธอได้ปืนเนี่ยเธอก็รู้สึกแบบเหมือนคนโรคจิตนะนำปืนมากอดแล้วก็มาแนบแก้มเอาไว้นะครับแล้วเธอเนี่ยก็เอานิ้วเข้าไปตรงไกปืนนะครับทำให้คนขายปืนเนี่ยบอกว่าถ้าจับปืนครั้งแรกเนี่ยอย่าทำแบบนั้นเดี๋ยวปืนมันจะลั่นได้จนคนขายปืนเนี่ยไม่อยากจะขายให้กับเธอนะครับผมแต่เธอเนี่ยก็แย่งมาแล้วก็ซื้อมาเก็บไว้เป็นของตัวเองจนได้นะครับตัดมาที่เจนนิสครับเมื่อเธอเนี่ยได้กินยา โรคซึมเศร้าบวกกับยาที่ริตาเนี่ยนำมาให้นั่นก็คือน้ำมันกัญชานั่นเองทำให้ตัวของเจนิสนะครับเธอมีอาการติดยาครับคอแห้งนะครับแล้วก็อยากกินของหวานอยู่ตลอดเวลาซึ่งอาการแบบนี้นะครับผมก็เป็นอาการคล้ายๆกับคนที่แบบว่าสูบกัญชาขึ้นมานั่นเองนะครับผมซึ่งตัวริตาเนี่ยเป็นคนเอามาให้เจนิสนะเจนิสเนี่ยตื่นขึ้นมาอีกทีนึงนะครับผมก็คือหลับข้ามวันจนค่ำอีกวันหนึ่งแล้วนะครับในขณะที่ระวีเนี่ยกลับมาก็เห็นสภาพเมียของตัวเองเนี่ยโทรมดูไม่ได้เลยและเขาก็บอกกับเจนิสนะครับว่าริตาเนี่ยถึงวันที่ไข่ตกแล้วเจนิสก็บอกกับระวีว่าเราลองคิดทบทวนตรงนี้ดูอีกทีไหมเรายังอยากทำอยู่หรือเปล่าระวีบอกว่าอะไรของคุณเนี่ยตอนแรกเนี่ยก็มาคะยั้นคะยอให้ผมทำตอนนี้เนี่ยจะมาไม่ทำอีกแล้วคุณจะเอายังไงกันแน่ในขณะที่ทั้งคู่เนี่ยกำลังทะเลาะกันอยู่นะครับริตาเนี่ยก็เดินเข้ามาในบ้านแล้วเธอบอกว่าเรื่องปัญหาสุขภาพและครอบครัวเนี่ยริตาไม่อยากยุ่งและวีก็บอกไปว่าคุณไม่ได้ยุ่งหรอกครับตัดมาที่วันต่อมาครับนนท์เนี่ยออกมาวิ่งออกกำลังกายที่สวนสาธารณะเนี่ยเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ววันนี้เขาได้เจอกับริตานะครับผมที่มาวิ่งออกกำลังกายเหมือนกันแต่นั่งพักอยู่ตรงเก้าอี้นะครับนนท์เนี่ยก็เลยมาหาริตานะครับแล้วบอกว่าคุณตามเฟซผมด้วยเหรอริตาก็บอกว่าคุณเนี่ยถ้าไม่อยากให้ตามก็อย่าเปิดสาธารณะสิแล้วก็แชร์ location ว่าตัวเองอยู่ที่ไหนแบบนี้เนี่ยมันไม่ดีนะแต่คุณก็ตามมาหาผมถึงที่นี่มีอะไรหรือเปล่าผมรู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยคุณแปลกๆไปนะเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยที่เรามีความรู้สึกดีต่อกันซึ่งริตาบอกว่าคนเราเนี่ยมันก็อาจจะมีเบลอๆได้บ้างนนท์ก็บอกว่าคุณอาจจะมองเห็นผมเบลอนะแต่ผมเนี่ยมองเห็นคุณชัดเจนริตาก็บอกว่ามันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดคุณอาจจะคิดไปเองก็ได้ฉันไม่มีตัวตนสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ฉันอาจจะเป็นอีกคนนึงที่ฉันสร้างมาก็ได้นนท์ก็บอกว่าคุณน่ะไม่มีตัวตนคุณจะรู้ได้ไงว่าคนที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ยคือคนของผมคนของผมเนี่ยอาจจะสร้างคุณขึ้นมาก็ได้ริตาก็เลยบอกให้นนท์นะครับเดินหน้าต่อไปเพราะว่าถ้าอยู่แบบนี้เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับเธอบอกว่าให้นนท์เนี่ยหยุดนนท์ก็เลยบอกเธอว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมเนี่ยผมชอบวิ่งเพราะว่าเวลาเราวิ่งเนี่ยน้ำตาเนี่ยเราจะไงและนนท์นะครับผมก็วิ่งออกมาจากริตาและเขาเนี่ยก็ร้องไห้ไปด้วยนะครับเมื่อถูกริตาเนี่ยมาบอกเลิกแบบนี้นะครับผมตัดขาดความสัมพันธ์ที่กำลังเพิ่งเริ่มต้นขึ้นนะครับซึ่งริตาเนี่ยก็เสียใจไม่แพ้กันนะครับแต่เขาเนี่ยต้องดำเนินแผนของเขาต่อไปนะครับ ฝ่ายการนะครับที่เห็นเพื่อนของเธอเนี่ยรู้สึกแปลกไปในช่วงนี้ไม่ออกไปหาเธอไม่ออกไปจากบ้านเลยและเก็บตัวเงียบแถมหน้าตาเนี่ยก็โทรมมากๆอย่างกับคนติดยานะครับการเนี่ยก็เลยมาหาเจนนิสนะครับที่บ้านแล้วก็ถามว่าเจนนิสเนี่ยใช้ยาอะไรนอกจากยาโรคซึมเศร้าหรือเปล่าเจนนิสนะครับเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยใช้ยาของผู้ป่วยโรคซึมเศร้านะครับแล้วก็ยาที่ริตาเนี่ยให้มาด้วยซึ่งเป็นยานอนหลับซึ่งการเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อนะครับผมว่ามันเป็นยานอนหลับจริงๆหรือเปล่าแต่เจนนิสเนี่ยก็ไม่ได้สงสัยอะไรนะครับ ตัดมาที่ริตานะครับริตาเนี่ยมาหานนท์ที่สตูดิโอถ่ายภาพนะครับเธอได้พบกับเบียร์ซึ่งริตากับเบียร์เนี่ยเคยเจอกันมาก่อนนะครับผมซึ่งเบียร์เนี่ยรู้ว่าริตาเป็นเด็กเอ็นครับผมเป็นผู้หญิงที่ขายบริการมาก่อนเบียร์เนี่ยก็ตรงมาหาริตาครับแล้วก็พูดหว่านล้อมเธอนะครับว่าต้องการที่จะซื้อบริการริตาแต่ริตาเนี่ยไม่ยอมนะครับผมเพราะว่ากลัวนนท์เนี่ยจะเข้ามาเจอนะครับเธอก็พยายามขัดขืนนะครับผมไม่ให้เบียร์เนี่ยเข้ามายุ่งแต่เบียร์เนี่ยก็คิดว่าเธออย่างไงก็เป็นผู้หญิงขายตัวครับจะเล่นตัวไปทำไมอยากได้เท่าไหร่เนี่ยก็บอกพี่มาเดี๋ยวพี่จัดให้และเบียร์เนี่ยก็พยายามที่จะข่มขืนริตาครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยริตานะครับผมร้องไห้พยายามขัดขืนทุกอย่างนะครับเบียร์เนี่ยก็กดเธอลงกับโซฟานะครับและทันใดนั้นเองครับนนท์เนี่ยก็เข้ามาเจอพอดีทั้งเบียร์และก็นนท์นะครับผมทั้งคู่เนี่ยชกต่อยกันนะครับแล้วบอกว่ามึงเนี่ยหลงมันมากนะมันเป็นผู้หญิงขายตัวมึงจะไปปกป้องมันทำไมและนนท์เนี่ยเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็ของขึ้นเลยนะครับผมมาด่าผู้หญิงที่เขารักเนี่ยเขาก็ต่อยเบียร์จนคว่ำนะครับผมแต่สุดท้ายนะครับนนท์เนี่ยก็เจอเบียร์นะเอาแจกันเนี่ยฟาดที่หัวนะครับแล้วเบียร์เนี่ยก็หนีออกไปซึ่งริตานะครับก็ปฐมพยาบาลให้กับนนท์จนนนท์เนี่ยฟื้นขึ้นมานะครับริตาก็บอกว่าคุณรู้แล้วใช่ไหมว่าฉันเนี่ยไม่อยากจะคบกับคุณเนี่ยเพราะอะไรคุณทนได้เหรอที่มีคนที่รู้อดีตของฉันเนี่ยมาบอกว่าฉันเนี่ยเป็นอะไรต่อหน้าคุณคุณรับมันได้เหรอแต่ด้วยความรักของนนท์นะครับที่มีต่อริตาเนี่ยเขาบอกว่าเขารับได้ทุกอย่างครับไม่ว่าริตาเนี่ยจะเป็นแบบไหนขอให้ปัจจุบันเนี่ยริตาเนี่ยเป็นคนดีเหมือนที่เป็นกับเขาก็พอและนนท์กับริตานะครับก็ค่อยๆขยับใบหน้าเนี่ยเข้าหากันแล้วก็ได้จูบกันนะครับ ทั้งคู่เนี่ยเริ่มกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งทำให้ความรักที่มันค่อยๆมีอยู่ตอนแรกนะครับผมมันเริ่มมากยิ่งขึ้นนะครับเขาทั้งคู่นะครับพากันออกไปเที่ยวริตาเนี่ยบอกกับนนท์ว่าเธอเนี่ยอยากลองสักดูบ้างนนท์เลยพาริตานะครับผมไปสักเธอเลือกที่จะสักตรงเอวฝั่งซ้ายนะครับซึ่งขณะที่เธอนั้นสักอยู่นะครับผมนนท์เนี่ยก็คอยนั่งข้างๆเธอเป็นกำลังใจให้นะครับเมื่อเธอสักเสร็จนะครับก็กลับมาที่บ้านนะครับผมแล้วก็เปิดรอยสักเนี่ยให้กับนนท์ดูบอกว่าลองดูสิว่ามันน่ารักหรือเปล่าซึ่งเธอเนี่ยก็ดึงมือของนนท์นะครับไปจับที่เอวของเธอซึ่งทำให้นนท์เนี่ยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประหม่ามากเพราะว่ามันใกล้กับจุดสำคัญของเธอมากๆนะครับในขณะที่นนท์เนี่ยกำลังจับที่เอวของริตาอยู่แล้วก็ลูบคลำตรงรอยสักตรงนั้นนะครับกล้องวงจรปิดของบ้านเนี่ยก็ได้บันทึกภาพเอาไว้นะครับตรงนี้นะครับเป็นหนึ่งในแผนการของริตานะครับเพื่อเธอเนี่ยต้องการภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับผมไปใช้ในแผนการร้ายของเธอนั่นเองตัดมาที่ฉากต่อมาครับในขณะที่เจนนิสเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่บนเตียงนะครับริตานะครับเธอสวมชุดดำพร้อมกับปืนเนี่ยที่เธอซื้อมานะครับเข้ามาหาเจนนิสนะครับและเจนนิสเนี่ยก็ตกใจแล้วบอกว่าริตาเข้ามาตอนไหนเนี่ยพี่ไม่เห็นรู้เลยจะรู้ได้อย่างไรล่ะในเมื่อเธอหลับอยู่และริตานะครับก็หยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงปังปังปัง และเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา ความรักระหว่างริตากับนนท์จะดำเนินไปอย่างไร เจนนิสจะถูกริตาจัดการหรือไม่ ติดตามชมในเรื่องริตา EP ที่ 17 เนื้อหาตรงไหนที่ผมพูดไปนะครับผมแล้วไม่ตรงกับที่ออกอากาศเนี่ยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป